สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับมีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคา150 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้มาเริ่มรายการที่1เลยครับผม วันนี้จะไปไวหน่อยนะครับวันนี้พระหลายรายการครับผม มาเริ่มรายการที่1เลยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ วันนี้ราคา150 บาททุกรายการเลยนะครับ นี่หมายเลข1นะครับราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข2ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม หมายเลข2ครับราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3พระหลวงพ่อปานครับผม หมายเลข3นะครับราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4ครับผม หมายเลข4ราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข5ครับผม หมายเลข5ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6ครับผม หมายเลข6ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข7ครับผม หมายเลข7ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม หมายเลข8ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9ครับผมเป็นพระร่วงรางปืนครับผม หมายเลข9ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผม หมายเลข10ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข11ครับผม หมายเลข11ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลข12ครับผม หมายเลข12ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13ครับผมเป็นพระหลวงพ่อปานครับ หมายเลข13ราคา150บาทครับผม ต่อไปเป็นพระร่วงหมายเลข14ครับ หมายเลข14ราคา150บาทครับผม วันนี้150บาททุกรายการเลยนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หมายเลข15เป็นหลวงปู่ทวดครับผม หมายเลข15ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลข16ครับผม หมายเลข16ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับ หมายเลข17ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข18ครับผม หมายเลข18ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข19ครับผม หมายเลข19ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข20ครับ หมายเลข20ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข21ครับผม หมายเลข21ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข22ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ หมายเลข22ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข23ครับผม หมายเลข23ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข24ครับผม หมายเลข24ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพักกิ่งหมายเลข25ครับผม หมายเลข25ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข26ครับผม หมายเลข26ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข27ครับ หมายเลข27ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แสนครับผมหมายเลข28ครับ หมายเลข28ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข29ครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมครับ อันนี้ออกวัดสนามชัยนะครับ หมายเลข29ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข30ครับผมเป็นพระสมเด็จครับ หมายเลข30ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข31ครับผม หมายเลข31ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข32ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ รายการที่32ราคา150บาทครับ ไปเป็น อันนี้เป็นน่าจะเป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่33ครับ รายการที่33ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่34ครับ รายการที่34ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่35ครับ รายการที่35ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่36ครับผม รายการที่36ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่37ครับ รายการที่37ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่38ครับ รายการที่38ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่39ครับ รายการที่39ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นพระลีลาครับผมรายการที่40ครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม รายการที่40ราคา150บาทครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ